แรกที่ผมได้ทำไป
ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ วันนี้นะครับกลับมาอยู่ในเกม Roblox ใน map Race a f l o p a ภาค 2 กันอีกเช่นเคย
ติดตาม
<laughs> เมื่อกี้ผมเลยนะ เมื่อกี้ผมเพิ่งกินนมไป <laughs> คราวนี้นะครับ เราก็กลับมาอยู่ในแบบเดิมสำหรับ Race a f l o p a ภาค 2 แต่ตอนนี้นะครับผมฟาร์มเงินจนถึง 300,000 แล้วครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำการซื้อทุกอย่างอยู่ที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าเนโกหรือว่าอะไรต่างๆ มากมายซ็อกก้าผมก็ซื้อแล้ว ตู้เซฟผมก็ซื้อ
นะครับจนถึงภาค 5 ภาค 6 เลยแหละครับ Security Breach ถึงจะมายังไงก็เราดูกันยาวๆเลยนะครับ
นี่ครับ บอกเลยนะ ผมฟาร์มนานมากครับ ฟาร์มตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย หลังจากที่ผมอัดคลิปจบอะฟาร์มโคตรนานเลยครับ ตอนนี้ปฏิทินมาเป็นแบบ ฤดูใบไม้ร่วงครับ โอ้ สงสัยว่าน่าจะไปเป็นแบบเดือนเลยเนาะ ผ่านไปคน
ทุกคนด้วยนะครับ
มีวันละ10วันเท่านั้น
เดิมนะ และวันนี้ก็มาถึงครับสำหรับเกม Five Nights at Freddy's Security Breach นั่นเอง เรียกได้ว่า ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะครับ
โอเค
คือตื่นเต้นมากๆในตอนนี้นะ
โอ้โห
เราเนี่ยจะได้เล่นเกมที่
นี่ครับ
จากแต่ก่อนเป็นเกมอินดี้ทั่วไปเนาะ คือ
นี่
เกมอินดี้ที่ มีผู้สร้างคนเดียว จนตอนนี้เนี่ยกลายมาเป็นเกม Triple A
เย่
ว่า
โอเค ทำเค้กให้เจ้าปลาป้าก่อนครับ
เอาจริงๆเนี่ย
ยังไม่ต้องทำอะไรมากตอนนี้
น่าจะ
เดี๋ยวรอเก็บเงินค่าเช่าจากเพื่อนก่อน นี่ไง นี่ครับ
เรื่อง
ผมสามารถลงมาได้ล่างได้แล้ว เพราะว่าผมซื้อ basement key ไปแล้ว ราคา 500,000 ครับ โคตรแพง
เรื่องนั่นแหละ
ฟาร์มโคตรนานน่ะ คิดดู อ้าว ไม่เปลี่ยนโลโก้อ่ะ
ขึ้นมานะครับ
เฮ้ย
จาก
เปลี่ยนโลโก้
ไปเนาะ
อ๋อ
คลิปอัปเดตไว้เต็มนะครับว่า
เขาเปลี่ยนโลโก้ไปครับ
แต่ว่าในตอนนี้แหละเราจะได้รับรู้เรื่องราวที่
โอเค ตอนนี้มีเงิน 400,000
แฟนแฟน
เร็วเกิน
ความลับอะไรแอบซุกไว้
ป่านนี้ก็จะ 600,000 แล้วเนี่ย
เป็นยังไงครับ
ถ้าเกิดเก็บเงินค่าเช่าจากเพื่อนน่ะ
ใส่หูฟังให้พร้อม
ผมยังไม่มีเงินถึงหลักล้านเลยอ่ะ
ไว้นะครับและเรา
ผมอยากจะฟาร์มเงินให้ถึงหลักล้านน่ะ
เลยครับ
จริง
เกม
ผมได้ซื้อเจ้าหมาป่าที่จะชื่อว่าช็อปด้วยนะ นี่ครับ หมาป่า คราวนี้ครับ หมาป่านี่จะมาช่วยเฝ้าบ้านเราอยู่ตลอดเหมือนกับหมาบ้านเราเลย
แนะนำตัวฮะ
นี่ครับ มาเลยซื้อเบ็ดตกเบอร์มาเกิดเจ๊จ๊ะ เอ้ยเค้กซ้ำเสร็จหรือยังวะ ลืม
อ้าว จบละ อ๋อ ยังไม่มีชื่อนะครับ โชว์แบบ โชว์ intro ไปก่อน
อ๋อ ยังไม่ได้ทำสูตรเค้ก รอโอเค ฮึบ
เป็นตัวที
ไป รอเก็บเงินค่าเช่าจากเพื่อนบ้านก่อนครับ รอเก็บเงินค่าเช่าโอ้ยเงินขึ้นเร็วมากอ่ะ โอ้ยเงินขึ้นเร็วมากอ่ะ โคตรสบาย เฮ้ยทำไมความสุขมันไม่ลดอ่ะเฮ้ยผมงงมากเลยนะ
ไปนั่ง
ปกติมันต้องลดไม่ใช่เหรอ
นี่โซโล่
นี่ครับ700,000แล้ว
ร็อกแกรมมู แกมล็อกชีกา เฟรดดี้แฟสแบร์
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น เอ้า อ๋อหมายถึงว่า
ปัด
ระบบมีปัญหา
ไปลื่นขี้ <laughs> ไปลื่นขี้โอเค
โกรธกับใครนะ เฮ้ย ไม่บอกโกรธนะ คนนะ
ตอนนี้มีเงินถึง730,000แล้วครับ เราเก็บเงินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงหลักล้าน ว่าไปหลักล้านแล้วครับตอนนี้ นี่ไงผ่านจากป๊อปแคทก็ไปหลักล้านครับ นี่ผมซื้อดีเจเอล กาโชมาแล้วนะ เป็นแมวที่เพิ่มความสุขให้กับฟอปป้าครับ แต่ว่าถ้าเกิดหลังจากที่ใช้เสร็จแล้วเนี่ย รอนานมากครับ เป็น500วินะ อันนี้ผมรอมาสักพักแล้ว ตอนนี้183วิ แล้วก็ลดลงไปเรื่อย
โอ้หมดแล้วเหรอ
ๆ จนกว่าจะใช้งานได้ครับ มันก็นานเหมือนกันนะ
จะบอกได้ไหมเนี่ย
อันนี้ผมอัดคลิปเช้าหน่อยนะ
นี่ แล้วนอนไหนทำไมฉันไม่เห็นเธอเลย
ผมอัดคลิปเช้าหน่อย จะได้ทุกคนจะได้แบบมาดูคลิปผมเยอะๆ ตอนนี้800,000แล้วครับ ตอนนี้800,000โอ้ เรียกว่าเงินเยอะกันนะ เราขอไปตกปลาก่อน
อ๋อบังคับเหรอกด E ครับ
ยี่โอ้ยเป็นสัตว์ เดินไปไหนก็ไม่ได้ครับ เหมือนภาคหนึ่งเลย จะปลามันเนี่ยนะ เอ้ยเดี๋ยว ทำไมมันเต็มร้อยอ่ะ
แปลกจังเลยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยทำไมมันเต็มร้อยอ่ะ เฮ้ยผมงง เงินคูณ5ครับตอนนี้ น่าจะใกล้ถึงหลักล้านแล้วมั้ง ขอซื้อป๊อปแคทก่อนครับ ป๊อปแคทมา ป๊อปแคทช่วยคูณเงิน อ้าวคราวนี้มาเป็นเหลี่ยมๆ <laughs> เอ้ยเราขอกด
ใช่อย่างนั้นเหรอ
<laughs> สีมันแบบ
แล้ว
เหมือน Pop It อะเออ จริง
ดูได้
Popcat ครับ
ป่ะครับ
เมื่อก่อนยังเป็นแบบโมเดลแบบตัวที่เป็นแบบโมเดล Popcat ไปเลยอะ
เออ
อันนี้มาเป็นเหลี่ยมๆ
อะไรนะแต่ว่า
เฮ้ยทำไมเขาต้องปรับด้วยอะ
นายต้องเสียงดังขนาดนี้เลยเหรอ เขาบอก
โอ้
แบ็คบอส
น่าเชื่อ
แบ็คบอสเฮ้ย เฮ้ยเจ๋ง โอ้โหมีการเปิดประตูด้วย เย้แบ็คบอส เธอทำอะไร ฉันส่งข้อความให้เธอแล้ว
ตอนนี้เต็ม200,000แล้วครับ แต่ก็ยังไม่สามารถเพิ่ม แล้วก็ตัวที่เป็นแบบ
แล้วก็ไม่มีปัญหา
บลูเมดแบบสามารถเพิ่มค่าเช่าได้อีกเนี่ย ถึง1 บิต
ถึงก็จะไม่เคย
1,000 ล้านเนี่ย ยังไม่ได้มาครับ เขายังไม่ได้อัปเดตเลย
เนี่ย
อัปเดตแต่หน้าปกเนี่ยแหละ โอ้
กล้องก็ยังไม่เห็นนะครับโอ้โหไม่ยอด
โคตรงง
โอเคเขาให้เราเปิดประตูได้ครับ
โอ้ยเงินโคตรเร็ว แต่เงินก็สู้เลสอัฟลปป้าภาคหนึ่งไม่ได้ครับ เพราะว่าเลสอัฟลปป้าภาคหนึ่งนี่ไปไกลแล้วครับ
แต่ว่ายังเล่นไม่ได้
ผมฟาร์มเงินเป็นหลัก
เฟรดดี้
10 billion แล้วอะหรือว่า10,000 ล้านครับ เออ โคตรเร็ว
ปุ่มมันชัดเจนมากกด E เพื่อกด
รออีกครับ รออีก
เกมโอรี่
เฮ้ทีวีมีสปายด้วย
เธอก็จะมา
รอก่อนครับดีเจ
แล้วก็ปล่อย
ผมรอดีเจก่อน
โอเคครับ
ตอนนี้กดเลย
เร็ว ไม่มีอะไรต้องกลัว
นี่ครับเพิ่มความสุข โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ทำไมอ่ะเฮ้ย บินมาด้วย
นี่ครับกดไปรัวๆเลยกดไปรัวๆเลย470,000แล้วครับ จะ500,000แล้วตอนนี้500,000 500,000ขอ500,000 500,000เอ้ย500,000มันต้องอย่างนี้ดิ
ต้องระบายอากาศครับกดนี้
ความสุขยังเยอะอยู่เลยอ่ะพูดเร็ว
แน่นอน
นี่ครับ นี่ เงินล้วนๆผมซื้อ auto click มาด้วยไง แล้วก็ซื้อเจ้าบิงกัสตัวเก็บเงินมาครับ ตอนนี้จบการปาร์ตี้แล้ว แล้วก็มาตอนเช้า
แต่ว่าไม่ได้ไทเทลสุดยอดมาก
เกม โอเค คลิปนี้เอาสัก 10 นาทีแล้วกันครับ โอ้โห อุ้ย 70,000 เอ้ย 700,000 แล้ว จะ 800,000 แล้วครับ โอ้โห 700,000 800,000 ผมชอบพูดผิดอ่ะ ขออภัยด้วยครับที่ผมพูดผิด เวลาซื้อไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ลองฟังเสียงดู นี่ครับ พอตังค์ไม่พอก็อย่างนี้เนี่ยแหละ กัมปี้แค่ 15 ล้านเลยครับ จากปกติ 3 ล้านมาเป็น 15 ล้าน จากภาค 1 ส่วน Auto Clicker 3 ใช้เงิน 25 ล้านในการซื้อ และตัวที่แพงที่สุดก็คือเฮกเกอร์ครับ 400 ล้าน แพงมาก ใครจะไปฟาร์มไหวเนี่ย ขนาดผมตอนนี้ผมยังฟาร์มไม่ไหวเลย โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับสำหรับเลสฟลอปป้าภาค 2 บายจ้า